โชคดีไปเลี้ยงกุ้งกุลาดำส่งเป็นๆไปเมืองจีนครับเลี้ยงบ่อแรกได้กำไรมา1.3 ล้านผมก็เลยไปขยายกุ้งกุลาดำพ่อค้าที่มาจากเมืองจีนโดยตรงเขามาเปิดลงที่จะนำกุ้งกุลาดำขึ้นเครื่องบินไปประเทศจีนรอบนั้นรอบเดียวได้กำไรมา10 ล้านมันบ่หยุดครับขยายวางแผนไปอีก25บ่อพอเขาเฮ็ดกับมือเองแล้วมั่นใจพอมั่นใจเสร็จปั๊บเขาเริ่มที่บ่ละเอียดแล้ว ช่วงนั้นนะครับมันเป็นช่วงวิกฤตพอดีโรคกุ้งขาวมันมาโอ้โหตายกันเละเทะเลยสุดท้ายแล้วรอบนั้นเสียหายเกือบทั้งหมดเลยมีประสบการณ์แล้วว่าธุรกิจเดียวมันบ่ได้แล้วก็เลยมาเฮ็ดธุรกิจค้าส่งรองเท้าแฟชั่นเพื่อเห็นว่างานทุกงานมันมีปัญหาครับผมทำออนไลน์นี่แหละใส่เม็ดเงินลงไปเพื่อเข้าถึงผู้คนใส่เวลาเพียงแค่2 ปีขึ้นมาอยู่ระดับเดียวกับร้านที่เขาเปิดมา10 กว่าปีตอนนั้นนะนักท่องเที่ยวจีนมาหลายเพราะเจอปัญหาเรือล่มภูเก็ตโป้งนักท่องเที่ยวบ่เข้าค่าใช้จ่ายมันหลายแฮงแต่ว่าขายบ่ค่อยได้ นัทครับณัฐนันท์ พื้นไทยสงฆ์ครับผมเกิดอีสานแต่ว่าเรียนจบมหาลัยไปอยู่ภาคใต้จบประมงมาก็เลยได้ไปเลี้ยงกุ้งเฮาไปขายลูกกุ้งครับเราเห็นกำไรเขาได้บ่เป็นล้านเป็นล้านบาทในเวลาแค่4 เดือนอ่ะเขาก็เฮ้ยบ่ได้แล้วเขาก็ต้องเฮ็ดได้คือกันรวบรวมเงินทุนจากการขายลูกกุ้งนี่แหละครับเก็บเงินมาก็เริ่มเลี้ยงกุ้งบ่อเดียวจากบ่อเดียวกลายเป็น12บ่อโชคดีไปเลี้ยงกุ้งกุลาดำกำไรบ่อละล้านกว่าบาทส่งเป็นๆไปเมืองจีนครับเลี้ยงบ่อแรกได้กำไรมา1.3 ล้านลงทุนไป600,000นั่นคือเงินก้อนแรกที่ได้นะครับจากนั้นขยายเลยพอปีที่2ก็เลยไปเจอเจ้าของที่เขาประกาศขายพอดีผมก็เลยไปขยายกุ้งกุลาดำพ่อค้าที่มาจากเมืองจีนโดยตรงเขามาเปิดลงที่จะนำกุ้งกุลาดำขึ้นเครื่องบินไปประเทศจีนนั่นแหละครับมันเป็นจุดเปลี่ยนรอบนั้นรอบเดียวได้กำไรมา10 ล้านมันบ่หยุดครับขยายวางแผนไปอีก25บ่อพอเขาเฮ็ดกับมือเองแล้วมั่นใจพอมั่นใจเสร็จปั๊บเขาเริ่มที่บ่ละเอียดแล้วธุรกิจหน้ากุ้งมันเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงสูงมากๆแดดหลายน้ำมีปัญหาแดดน้อยน้ำมีปัญหาเรียนมาเอามาใส่ทั้งหมดเลย ช่วงนั้นนะครับมันเป็นช่วงวิกฤตพอดีโรคกุ้งขาวมันมาโอ้โหตายกันเละเทะเลยแต่กุ้งดำบ่ตายแก้บ่ได้สุดท้ายแล้วรอบนั้นเสียหายเกือบทั้งหมดเลยกำไร10 ล้านใส่เวลาปีครึ่งติดลบอีก3 ล้านติดลบเลยก็ยังดื้ออยู่ครับจนเงินเหลืออยู่ล้านสุดท้ายบ่ได้ละต้องแก้ไขบ่เป็นหยังบ่สนเปิดบ่อทีมลงไหมโดยที่บ่ได้ละเอียดนี่คือข้อเสียของคนที่สำเร็จด้วยตัวเองพอสำเร็จด้วยตัวเองเรามันมีความมั่นใจสูงบ่ฟังผู้ใดมั่นใจว่าเจ้าของแก้ได้แต่ว่าความรู้ยังบ่ถึงมันก็เลยล่มทั้งหมดความโชคดีครับก็เลยไปเจอธุรกิจไปเป็นหุ้นส่วนในการเพาะพันธุ์ลูกกุ้งข้าวนี่ผมเริ่มเลยผมบอกว่าผมมีเงินลงทุนนะแต่ผมมีบอนะพ่อมาเฮ็ดลูกพันธุ์กุ้งนี่แหละครับนั่นเป็นธุรกิจที่เฮ็ดให้ผมฟื้นผมเองก็ได้เริ่มต้นกลับมาใหม่กลับมาแต่ว่าบ่ได้มี10 ล้านนะมีประมาณสัก5-6 ล้านมีประสบการณ์แล้วว่าธุรกิจเดียวมันบ่ได้แล้วก็เลยมาเฮ็ดธุรกิจค้าส่งรองเท้าแฟชั่นไปเจรจากับเขาส่งเงินไป2 ล้านกว่าบาทเพื่อจะซื้อแฟรนไชส์มาลุยคิดว่ารองเท้าแฟชั่นเนี่ยมันบ่เน่าแดดออกฝนตกกับบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวขายบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเพื่อเห็นว่างานทุกงานมันมีปัญหาครับยิ่งเป็นงานที่เกี่ยวกับการขายมันต้องเบิ่งที่เศรษฐกิจผมทำออนไลน์นี่แหละใส่เม็ดเงินลงไปเพื่อเข้าถึงผู้คนใส่เวลาเพียงแค่2 ปีขึ้นมาอยู่ระดับเดียวกับร้านที่เขาเปิดมา10 กว่าปีฐานลูกค้าซ้ำกันเลยขายไปทั่วประเทศขายไป พม่านำกัมพูชานำมาเลนำลาวพร้อมตอนนั้นน่ะนักท่องเที่ยวจีนมาหลายพอเจอปัญหาเรือล่มภูเก็ตโป้งนักท่องเที่ยวบ่เข้ามันกระทบไปทั้งภาคใต้กุ้งก็คือกันกุ้งผมก็บ่ขยายเพราะกุ้งบ่ขยายผมมาเฮ้ยราคามันเริ่มตรงเริ่มตกลงตกลงเรื่อยๆนั่นแหละครับผมเลยต้องมองหาช่องทางอื่นก่อนที่เจอโควิดแค่2เดือนค่าใช้จ่ายมันหลายแฮงแต่ว่าขายบ่ค่อยได้สต็อกบวมเดือนหนึ่งซื้อรองเท้าเขามา4ล้านถึง6ล้านบาทให้แฟนดูแลรองเท้าผมเองก็มองหาว่าสิเฮ็ดหยังก็เลยมาศึกษาว่ามันต้องเป็นออนไลน์ว่าสิเฮ็ดหยังดีเผอิญโชคดีเมื่อเจอลูกคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านเรามาพร้อมกับข้อความที่ว่าปลดหนี้มีเงินล้านผ่านออนไลน์อยู่บ้านก็ทำได้กำไรสูงสุดมือละ 40,000 เฮ้ยกำไรมือละ 40,000 นั่นแหละครับก็เลยได้เข้ามาเบิ่งมาศึกษาแล้วเฮ้ยมันแค่ใส่มือถืออย่างเดียวเนี่ยผมมีสินค้าเต็มไปหมดเลยในแพลตฟอร์มที่คุณก้องสร้างขึ้นมาเนี่ยนะแพลตฟอร์มที่ชื่อว่าอินดีมนะครับเฮาออนไลน์จ่ายทั้งหมดมาไว้ในแพลตฟอร์มนี่ซื้อผ่านมือถือทุกคนก็ซื้ออยู่แล้วหมูเห็ดเป็ดไก่ผักปลาเนื้อมีครบทุกอย่างของใส่ในครัวเรือนหมดทุกเรื่องพอเขามาศึกษาคุณก้องรู้เลยว่าเฮาบ่แม่นได้เงินจากการซื้อของเฮาผู้เดียวบัดนี้เฮาสามารถที่แบ่งปันประสบการณ์การซื้อแล้วได้เงินให้คนเดียวเฮาฮู้จักได้พร้อมดังนั้นน่ะผมก็เลยโฟกัสว่าขันงานเนี่ยรายได้มันตอบโจทย์นะมันเฮ็ดได้นะมันมีโอกาสนะมันคุ้มค่านะผมต้องหาเงินมาเริ่มให้ได้แต่สิ่งสำคัญโปรเจกต์ของคุณก้องเริ่มต้นแค่หลักพันนี่แหละคุณก็สามารถมีกำไรสูงสุดมือละ400ถึงมือละ 5,000 ได้จากอินดีมทั้งหมดเกือบ8ล้าน2ปีมือถือเครื่องเดียวบ่ต้องสต็อกสินค้าบ่ต้องตื้องอขอขายมันเป็นสิ่งใหม่มันยากเสมอเพราะเฮาบ่เคยเฮ็ดรู้แต่ว่ามันต้องรอดบ่สนยากหรือง่ายสนแค่ว่ามันได้บ่ได้อีหลีบ่คุ้มค่าบ่คันตอบโจทย์เฮ็ดปัญหาก็เจอปัญหาผมเจอคือที่แรกผมบ่เคยเฮ็ดแพลตฟอร์มนั้นใส่ยังไงเนาะบ่ยากครับทุกมื้อเนี่ยมันมีระบบให้หมดแล้วเฮาแค่มาเฮ็ดตามเขาไปแบ่งปันให้พรรคพวกเพื่อนฝูงก่อนผมไปโฟกัสคนที่ผมรู้จักที่เขามีปัญหาคือผมก็มีหลายๆคนปฏิเสธก็บอกว่าเฮ้ยนัทมึงเป็นเจ้าของธุรกิจมึงมาบ้าบอหยังกับธุรกิจแบบนี้นี่มันธุรกิจหลอกลวงมันเป็นไปบ่ได้หรอกมันแชร์ลูกโซ่เนี่ยเขาเปิดมาเนี่ยบ่มีไผสำเร็จหรอกที่เขาสำเร็จกันน่ะเขาตั๋วมึงบ่ได้มีความรู้สึกว่าเจ็บปวดรู้สึกว่าเจ้าคือบ่เปิดโอกาสให้เจ้าของได้เข้าใจแค่เปิดใจมาศึกษาซื่อๆนี่บ่ได้เสียจักบาทตั้งแต่อายุ10กว่าปีเนี่ยผมก็เห็นแล้วว่าเขามีแล้วธุรกิจแบบนี้เขาเฮ็ดกันมาแล้วก็คือเห็นคนล้มลุกคลุกคลานก็เลยบ่เคยสนใจเลยจนมื้อที่เจ้าของไปบ่เป็นแล้วเจอว่ามันต้องมาเฮ็ดออนไลน์พอมาเจอธุรกิจแบบนี้มันอยู่ในออนไลน์พร้อมมันบ่คือเก่าแล้วมันบ่ต้องออกจากบ้านแล้วมันบ่ต้องไปสต็อกสินค้าบ่ต้องไปสาธิตสินค้าบ่ต้องไปเข้าศูนย์อยู่บ้านบ่ต้องไปไสเอาหลังเลิกงานว่างๆเนี่ยมาเฮ็ดซะตอนนี้เฮาสรุปเป็นโมเดลธุรกิจออกมาเรียบร้อยเลยทุกคนแค่เขามาใส่เครื่องมือที่เฮาศึกษาแล้วเฮ็ดมาแล้วว่ามันได้ผลแล้วมันเลยง่ายสำหรับคนมาที่หลังเดือนแรกผมได้มา19,000อย่าลืมนะครับผมลงทุนแค่ 20,000 เดือนที่2ได้มา 30,000 กว่าเดือนที่3ประมาณ 60,000 กว่าบาทรวมแล้ว3เดือนก็แสนแล้วมันกำไรหลายต่อแล้วเดือนที่4แสนกว่าบาทครับตั้งแต่มื้อนั้นมาพอเดือนที่7ได้ร่วมล้านหนึ่งจากอินดีมมั่นใจแล้วว่าใส่ลุยเลยบ่ลังเลบ่กลัวบ่ย่านในเมื่อเฮายังหาและยังเดินยังดิ้นเฮาสิมีทางไปต่อเสมอแล้วจุดเก่ากับจุดใหม่มันสิแตกต่างขึ้นเรื่อยๆพอเฮามีประสบการณ์มีภูมิคุ้มกันหลายขึ้นมันสิพาเฮาไปจุดที่ดีขึ้นเสมอมันพาผมมาอยู่ในออนไลน์พามาอยู่ในธุรกิจที่ผมสิเฮ็ดงานแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วมีรายได้ที่ไหลเข้าบัญชีเนี่ยตลอดชั่วลูกชั่วหลานลูกหลานผมมารับต่อเลยพี่สิเลือกเป็นคนที่ทิ้งหนี้สินแล้วกับปัญหาไว้ให้ลูกหลานหรือว่าพี่สิเลือกเป็นคนที่สร้างทรัพย์สินไว้ให้ลูกหลานเลือกเอาเองครับ